สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่อง ปืน ยิงปุกล่ม แล้วก็ปุกล่มนะครับ ปุกล่มคืออะไร ปุกล่มก็คือปุกชนิดหนึ่งนะครับ ไว้ยึดสำหรับ วัตถุที่ ข้างในกลวงนะฮะเช่นพวก บอร์ดไม้ ยิปซัม แผ่นสังกะสี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ข้างในกลวงนะครับ ซึ่งตัวปุกล่มนี่เองก็มีหลายเบอร์มาก ซึ่งอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะไปดูในตารางอีกทีว่าปุ๊กเบอร์ไหนเหมาะกับอะไรนะครับ แต่เอาคร่าวๆก่อนนะครับ เบอร์ปุ๊กล่มอะฮะจะมีพวก M4 ด้านหน้า M5 M6 เนี่ยด้านหน้าเป็นเบอร์ ขนาดของมิลลิเมตรของเกลียวสกรูนะครับ เช่นตัวนี้ฮะเป็นเบอร์ 4 พวกนี้จะเป็น M4 หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ M4 เห็นไหมฮะตัวสกรูเนี่ยมันก็จะเป็น ค่อนข้างจะเล็กกันนะครับ คือไว้ยึดของเบาได้นะครับ แต่สมมติถ้า M5 ตัวสกรูนี่ฮะจะหนาขึ้นมาหน่อยนะฮะสังเกตตรงนี้จะหนาขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงไปท้ายๆนะครับจะหนาขึ้นหน่อย ก็จะไปยึดของที่หนักขึ้นได้ เช่นเดียวกันฮะ M6 ก็คือหน่วยมิลลิเมตร6มิลนะฮะเกลียว6มิลเงี้ยฮะก็จะหนาขึ้นหน่อย หนาขึ้นหน่อยก็ทำอะไรก็คือยึดของน้ำหนักได้มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ การใช้ยึดเบอร์ของปุกล่มเนี่ยมันจะมี ในตารางนะจะมีแจ้งไว้นะครับว่าเหมาะกับอะไรบ้าง เช่น ผนังเราอะนะครับสมมติถ้าเราผนัง 10 มิลนะครับ เราต้องบวกกับวัตถุที่จะยึด เช่น ผนังเบา10ผนัง 10 มิล ตัวแผ่นเหล็กที่จะใช้ยึด 2 มิล รวมกันเป็น 12 มิล เราก็ต้องหาในตารางว่า ตัวปุกล่มเบอร์ไหนเนี่ยครับ ไว้สามารถกางออกมาแล้ว ยึดขนาด ของวัตถุ 12 มิลได้ เพราะว่าระยะในการกางนะฮะ ตัวเวลาปุกกางแล้วนะครับ มันจะมี gap ในการยึดอยู่ นะครับ ว่าตัวนี้ยึดได้กี่มิล นะครับ คือตัวนี้ฮะ เช่นตัวนี้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ฐานค่อนข้างกว้างเป็นเบอร์ 654 645 นะครับ กางออกมาตรงนี้ฮะเวลากางออกมาปุ๊บ มันจะยึดกับวัตถุที่ค่อนข้างหนาได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันกางแล้วไม่ใช่สุดแค่ตรงนี้นะครับ ตัวที่มันกางแล้วมันจะยืดขึ้นมาอีกฮะยืดขึ้นมาอีก นะครับ ไว้ยึดของที่ หนาหนาได้ประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง ตัวเนี้ยเวลาเรายึดเห็นไหมฮะ มันจะมีเขี้ยวอยู่ ไว้จับกับสิ่งที่จะยึดนะครับ ให้ได้ ให้อยู่นะครับ แล้วตัวสกรูก็ เวลายึดเสร็จก็สามารถขันออกมา แล้วก็ยึดกับวัตถุได้นะครับ หลังกางนะครับ หลักการของตัวปืนนะครับ ก็จะมีหลักการคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรนะครับ ปืนอัดซิลิโคน เพียงแต่จะเป็นทางทิศทางกลับกันนะฮะปืนอัดซิลิโคนนะครับ ก็จะเวลายิงไปนะครับ ก็จะดันไปด้านหน้า ดันไปด้านหน้านะครับ แต่ตัว ปืน กางปุกล่มเนี่ยนะครับ หลักการตรงข้ามกัน เวลาบีบตัวนี้นะครับ จะถอยร่นมาถอยร่นมาเรื่อยๆถอยร่นมาเรื่อยๆทำให้ปุกนั้นกางออกมานะครับ นี่คือปืนนะครับ ครับแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการใช้ปุกร่มนะครับ ว่าวิธีการใช้อย่างไรนะครับ หลักการมีอะไรบ้างโดยคร่าวๆนะครับ เช่นตัวอย่างไม้อันนี้นะครับ เป็นไม้อัดนะครับ ซึ่งมีความหนาประมาณ 7.5 มิลนะครับ ที่วัดได้นะครับ สมมติถ้าวัตถุเรามีความหนาประมาณ 2 มิลนะครับ รวมกันก็ไม่เกิน 10 มิลใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมเลือกใช้ปุกร่มนะครับ ขนาดเบอร์ 438 นะครับ รูเจาะก็เหมือนกันฮะเราต้องดูในคู่มือนะครับว่ารูเจาะเนี่ยขนาดเท่าไหร่ สังเกตตัวเขี้ยวตรงปลายปุกร่มนะฮะจะยึดเกาะกับตรงนี้นะครับ ขั้นต้นนะครับ เวลาในการใช้แล้วก็คลายสกรูนิดนึงออกก่อนนะครับ เพื่อให้ จับตัวปืนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เอาตัวปุกร่มนี้ครับยัดเข้าไปในรูนะครับ สังเกตด้านหลังนะฮะเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาตัวปืน นะครับ เข้าไปในร่อง แล้วก็บีบเพื่อให้มันกางออกมานะครับ หลักการนะครับก็คือดึงสกรูขึ้นมานะครับ ดึงตัวสกรูขึ้นมา เพื่อให้ตัวปุกมันกาง สังเกตนะครับ เวลาผมบีบนะครับ สังเกตเวลาผมบีบนะครับ ตัวปุกร่มก็จะกางมาเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้กางจนสุดแล้วนะครับ สังเกตนะครับกางจนสุดแล้วมันกางไม่ได้ละ ค่อนข้างยึดไปค่อนข้างแน่นแล้วนะครับ แล้วเราก็นำวัตถุที่จะใช้เนี่ยนะครับ วางบนตรงนี้ นะครับ วางบนตรงนี้ แล้วก็เอาสกรู ขันเข้าไป ก็จะสามารถยึดกับวัตถุอย่างตัวนี้เป็นตัวเบอร์ 4นะฮะ ตัวสกรูจะเป็นเกลียว4มิลนะครับ แล้วก็แขวนของได้ น้ำหนักก็คืออาจจะไม่ได้มากเพราะแค่4มิลนะครับ ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ชุดยิงปุกร่มนะครับ ทางเรามีจำหน่ายนะครับผมทาง Shopee ครับร้านวินเมทัลลิกครับ ประกอบด้วยปืนแล้วก็ปุกร่มเบอร์ 409 กับ 416 อย่างละ 40 ตัวนะครับ ราคาชุดหนึ่ง680 บาทครับ เชิญเข้าไปที่ลิงก์ดูได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ